ท่านผู้ชมคะไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะกว่าจะมาถึงบ้านเราได้เนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นฝ่ายที่ผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นมาแล้วก็ส่งผ่านสายส่งไฟฟ้าไปยังการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายค่ะก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวงความมั่นคงของระบบสายส่งไฟฟ้ามีความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ3การไฟฟ้าจับมือจัดงานโชว์สุดยอดนวัตกรรมเป็นครั้งแรกค่ะตอบโจทย์ผู้ใช้ไฟเสริมความแข็งแกร่งด้านพลังงานนะคะมีนวัตกรรมมาโชว์กว่า 30 ผลงานค่ะ 3การไฟฟ้าจัดงานแสดงผลงานนวัตกรรม Show and Share Innovation for the Better Life เป็นครั้งแรกค่ะเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านวิจัยพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมรวมทั้งส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาต่อยอดตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของผู้บริโภคโดยมีคุณบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยคุณวิลาสเฉลยสัตย์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงและคุณสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมเปิดงานและมีนักประดิษฐ์จากทั้ง3การไฟฟ้าพร้อมทั้งหน่วยงานด้านนโยบายและกำกับดูแลกิจการด้านพลังงานหน่วยงานด้านวิจัยของประเทศภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมและประชาชนที่สนใจเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ มีการจัดแสดงผลงานวิจัยพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของทั้ง3การไฟฟ้ากว่า 30 ผลงานทางด้านการพัฒนาและบำรุงรักษาระบบไฟฟ้างานด้านสังคมสิ่งแวดล้อมธุรกิจใหม่ๆและงานบริการค่ะ ท่านผู้ชมคะในเวทีเสวนายุทธศาสตร์พัฒนานวัตกรรม3การไฟฟ้าที่นำไปสู่ความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าของประเทศ3การไฟฟ้านะคะมีความร่วมมือกันในการพัฒนานวัตกรรม3เรื่องใหญ่ๆค่ะ 1. การศึกษาการพัฒนาโรงงานรีไซเคิลและกำจัดซากโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่ค่ะ 2. Sharing of Energy Information and Technology หรือ Big Data และ 3. โครงการความร่วมมือ 3 การไฟฟ้า EV Roaming ท่านผู้ชมคะถ้าไฟฟ้าจะดับเนี่ยก็ขอให้ดับสั้นที่สุดใช่ไหมคะอันนี้คืออยู่ในใจของทุกๆคนเลยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นคือต้องรู้ก่อนว่ากระแสไฟฟ้าที่ดับเนี่ยมันเกิดปัญหาตรงจุดไหนตรงนี้แหละค่ะพอรู้ว่าอยู่ที่จุดไหนแล้วก็ค่อยเข้าไปแก้ปัญหานะคะนี่ค่ะมาที่บูธของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขามีการพัฒนางานกระแสไฟฟ้าขัดข้องนะคะส่วนบริการผู้ใช้ไฟตรงนี้หลักการทำงานมันเป็นยังไงคะ
ก็หลักการทำงานก็คือเราจะค้นหาจุดเกิดเหตุว่ามันอยู่ตรงไหนในสายไฟนะครับพอเรารู้จุดเกิดเหตุแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถ move ไปได้เร็วขึ้นจะใกล้จะไกลเนี่ยเราจะไปได้ถูกต้อง
ค่ะ
ถูกจุดแล้วก็ไปซ่อมได้เร็วขึ้น
เจ้านวัตกรรมตรงนี้เนี่ยมันจะรู้ได้ยังไงว่าขัดข้องตรงไหนใช้วิธีไหนคะ
PA เนี่ยเรามีระบบ SCADA อยู่แล้วเรารู้ว่าระยะทางที่มันเกิดมันน่าจะอยู่ประมาณไหนนะครับเราก็เอามาคำนวณทางวิศวกรรมว่ามันอยู่ตรงไหนในแผนที่แล้วก็บอกพิกัด x y เลยว่าเฮ้ยเราจะต้องไปตรงไหนมันก็จะมีระบบที่จะนำทางช่างแก้ไฟเนี่ยสามารถไปได้ตรงจุด
คือปกติมีสกาด้าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ตัวนี้ไปทำงานเสริมเหรอคะ
ใช่ครับเราก็มาคำนวณเพิ่มเติมว่าระยะทางเนี่ยจาก 7-8 กิโลเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
แล้วพอรู้จุดการแก้งานก็คือเป็นการแก้งานแก้ไฟฟ้าตามปกตินั่นเอง
ใช่แล้วครับ
ค่ะตัวนี้ช่วยย่นระยะเวลาของไฟดับไปได้มากน้อยแค่ไหน
ประมาณ 70-80% เลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไฟดับนานเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ซ่อมช้า
ไฟจะดับนานหรือไม่นานเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่า หาจุดที่มันดับจุดที่เกิดเหตุได้เร็วเท่าไหร่ก็จะเร็วเท่านั้นใช่ไหมคะเท่ากับว่านวัตกรรมตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยย่นระยะเวลาของกระแสไฟฟ้าขัดข้องกระแสไฟฟ้าดับได้นั่นเอง
ครับ
ใช้แล้วหรือยัง
ตอนนี้เนี่ยคือมีโครงการนำร่องนะครับแถวจังหวัดปทุมธานีแล้วก็พื้นที่ห่างไกลในเขตภาคกลาง
ปทุมธานีและภาคกลางยังได้ใช้แล้วนั่นเอง
ครับ
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูนวัตกรรมตัวอื่นๆกันบ้างค่ะ ท่านผู้ชมคะสิ่งประดิษฐ์ง่ายๆแบบนี้นะคะก็สามารถช่วยลดปัญหาไฟดับได้นะคะเป็นเครื่องทำความสะอาดค่ะทำความสะอาดผิวนอกของท่อส่งกระแสไฟฟ้าแล้วเขามามีบทบาทสำคัญยังไงนะคะมันคืออะไรและทำงานยังไง
อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเรียกว่า busbar cleaner หรือมูลสลายคราบ คือจะใช้ทำความสะอาดเนี่ยผิวนอกของท่อส่งกระแสไฟฟ้า ที่อยู่ภายในสถานีไฟฟ้าแรงดันสูงครับ โดยปกติแล้วเนี่ยแรงดันไฟฟ้านะครับจะวิ่งที่ผิวท่อเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีสิ่งสกปรกเนี่ยจะทำให้การจ่ายไฟเนี่ยไม่ smooth ไม่ราบเรียบ
ไฟฟ้ามันจะวิ่งอยู่ที่ผิวของท่อ
ครับผม
แล้วถ้ามันนานวันไปมันมีคราบอะไรสกปรกทำยังไงล่ะ
เราก็จะใช้วิธีการใช้น้ำแรงดันสูง ฉีดทำความสะอาดผิวนั้น เพื่อให้จ่ายไฟได้เป็นปกติครับ
แล้วมันจะสะอาดพอไหม
มันก็ยังไม่พอครับ เราก็เลยต้องคิดค้นนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยให้ทำความสะอาดได้ดีที่สุดครับ ตัวนี้ครับจะใช้แรงดันน้ำแรงดันสูงที่ประมาณ 600 psi ฉีดไปที่ครีบของอุปกรณ์ เพื่อให้ตัวเขาหมุน และให้ใยขัดภายในนะครับ เป็นตัวทำความสะอาดผิวภายนอกของท่อส่งสายไฟฟ้า
ค่ะเท่ากับว่าเจ้าเครื่องตัวนี้ก็จะไปหุ้มอยู่ที่ท่อ
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะหมุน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 ขัดทำความสะอาด
ใช่ครับ เราทำความสะอาดกระทั่งที่เรายังจ่ายไฟฟ้าอยู่ เพื่อว่าให้ผู้ใช้ไฟเนี่ยได้ใช้ไฟอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่เจ้าเครื่องนี้ทำงานเนี่ยไฟฟ้าก็ยังจ่ายตามปกติ
ใช่ครับ
ประโยชน์ของเจ้าสิ่งประดิษฐ์นี้คืออะไรคะ
ทำให้กระแสไฟฟ้าจ่ายได้อย่างต่อเนื่องครับ
พอท่อส่งกระแสไฟฟ้าสะอาดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ลดโอกาสในการที่เกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้อง
วันนี้เราได้พาท่านผู้ชมมารู้จักกับนวัตกรรมของการไฟฟ้า ท่านผู้ชมคะ 3 การไฟฟ้าได้มุ่งส่งเสริมงานวิจัยพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องโดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างกันพร้อมขยายความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆเพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานให้การผลิตจัดหาและส่งไฟฟ้าของประเทศมีคุณภาพเสถียรภาพและความมั่นคงสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนไทยอย่างยั่งยืนค่ะ